ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา อธิบาย ต่อจากเรื่องของวงจรต่ำตัดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำมา 4 คลิปแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำวงจรต่ำตัดที่ เป็นการ ทำแบบ กัดปริ้นเองนะครับ แล้วก็ มีทางคุณผู้ชมหลายคนก็สนใจนะครับ ผมก็ได้ทำเป็นปริ้นสำเร็จรูปขึ้นมานะครับ โดย ให้ทางโรงงานผลิตขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีการดัดแปลงจอเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ต่างจากเวอร์ชันที่แล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สำเร็จรูปนะครับที่ผมทำออกมา ก็จะมีบอร์ด ต่ำตัดนะครับ XH-M609 จะวางอยู่บน บอร์ดที่ผมทำขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ โดยจะมีน็อต4ตัว ยึด อยู่นะครับ แล้วก็ จะมี การดัดแปลง บอร์ดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นสายแดงๆเนี่ย เข้ามา control เพื่อจะมาควบคุมบอร์ดข้างล่างนะครับ บอร์ดนี้นะครับจะมีคุณสมบัติที่ ใช้สำหรับในการตัด อินเวอร์เตอร์ที่เป็น แบบปุ่มกด ธรรมดาที่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มกดแบบดิจิตอลได้เป็นแบบนี้นะครับ ดิจิตอลแบบนี้ แล้วก็นอกจากนั้นก็ฟังก์ชันเดิมๆก็ต่อออกไปที่รีเลย์ออกไปควบคุมไอ้ solid state relay ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่าง ปุ่มนี้ก็ไอ้ port นี้ก็ เป็น port เดิมของมันนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไร แล้วก็ 2ขั้วนี้นะครับ เป็นขั้วที่ต่อไปที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ ธรรมดาหรือว่าสวิตช์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็2ขั้วนี้นะครับ เป็นขั้ว สำหรับป้อนไฟย้อนกลับ จากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ตรงนี้เพื่อจะมา เช็คว่าอินเวอร์เตอร์เปิดหรือปิดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสวิตช์อยู่ 2 ตัวนะครับ สวิตช์ตัว ไม่โฟกัสเลย สวิตช์ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ จะเอาไว้ใช้สำหรับ เลือกว่า เราจะใช้ควบคุมสวิตช์แบบดิจิตอลหรือสวิตช์แบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ ที่เอาไว้ ในการเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ว่า หลังจากที่ไฟแบตมาปกติเนี่ยจะให้อินเวอร์เตอร์เปิดหรือจะอินเวอร์เตอร์ปิดนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ย นี่นะครับถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นการเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ หลังจากที่ แบตเตอรี่กลับมาปกตินะครับ มันจะเปิดอัตโนมัติแต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นบนนะครับ มันจะเป็นการไม่เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ หลังจากที่แบตเตอรี่กลับมาปกตินะครับ เราจะต้องไปเปิดเอง ส่วน ปุ่มนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ถ้าเราเลื่อนขึ้นเนี่ยจะเป็นการควบคุมสวิตช์แบบดิจิตอลนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ จะเป็นการควบคุมสวิตช์แบบอนาล็อกนะครับ ส่วนจะมี ตัว VR เล็กๆ ตัวนี้นะครับ เป็น potentiometer ตัวปรับตัวนั้นทานปรับค่าได้ ตัวนี้เอาไว้ปรับเวลาในการ ปิดหรือเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ คือเวลาที่ บอร์ดต่ำตัดมันสั่งตัดปุ๊บเนี่ย บางทีนะครับจะมีปัญหาว่า บางทีแบตเตอรี่มันเสียเองแล้วพอใช้ไปสักพักเนี่ยแบตอ่อนปุ๊บวงจรก็สั่งตัด พอสั่งตัดปุ๊บ แบตก็กลับมาเหมือนเดิมกลับมาปกติอีกมันก็สั่งต่ออีกอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอาไว้ป้องกัน คือมันจะหน่วงเวลาไว้ สมมุติว่าถ้าบอร์ดต่ำตัดมันตัดปุ๊บเนี่ยมันจะหน่วงเวลาไว้แล้วแต่เราปรับนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก10วิถึงประมาณ1ชั่วโมงนะครับ มันจะหน่วง สมมติถ้าเราปรับไว้10วิเนี่ย ปรับมาทางซ้ายสุดคือต่ำนะครับ ปรับไว้สูงสุดคือ หน่วงเวลาสูงนะครับ ถ้าเราปรับไว้10วิเนี่ย เวลาที่บอร์ดต่ำตัดตัดปุ๊บเนี่ย มันจะหน่วงเวลา10วิมันจะสั่งตัดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนเปิดกันเหมือนกันนะครับ ตอนเปิดเนี่ยพอ ระดับไฟแบตเตอรี่กลับมาปกติปุ๊บเนี่ย มันจะหน่วงเวลาประมาณ10วินะครับ แล้วก็ค่อยสั่งเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับผมจะมี คือบอร์ดเนี่ยผมมีจำหน่ายนะครับ มันจะมีทั้งบอร์ดที่ว่าเป็นบอร์ดเดิมที่ว่าเป็นบอร์ด ตัวนี้นะครับ ที่ว่าไม่ได้ดัดแปลงเนี่ยท่านต้องเอาไปดัดแปลงเองนะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดที่ว่าบอร์ดล่างเนี่ย จะเป็นบอร์ดนี้ผมก็จะมีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าต้องการซื้อแค่บอร์ดนี้หรือว่าซื้อทั้งชุดนะครับ ถ้าซื้อแค่บอร์ดนี้ก็ ท่านก็เอาไปดัดแปลงเองนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายสอนวิธีดัดแปลงให้ ไม่ยากครับมีอยู่เส้นเดียวที่เราต้องต่อเพิ่มนะครับ ผมถอด ให้ดู บอร์ดนี้เอาไปใช้งานต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟ 220 โวลต์ป้อนกลับมาที่บอร์ดนะครับ เวลาที่ใช้งานต้องไปใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางทีลืมแล้วไปโดนอาจจะโดนไฟ ช็อตได้นะครับ นี่ครับบอร์ดก็จะมีอยู่ขาตัวนี้มีขาพลาสติกนี้สี่ขานะครับ จะมีน็อตยึดอยู่4จุด แล้วก็ตรงนี้ผมจะหยอด กาวดำเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันเผื่อไปโดนนะครับ ตรงนี้เป็นไฟสูงนะครับตอน220 โวลต์อันตราย ก็ตรงนี้ด้วย บอร์ดต่ำตัดตัวนี้ก็จะมีการดัดแปลงนะครับ เพิ่มขั้วตรงนี้มา4อันนะครับ เสียบเข้าตรงจุดนี้เลย จุดนี้มันจะมีของมาจากโรงงานก็มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ เอาไอ้ตัว terminal ตรงนี้เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้วเอามาเสียบ แล้วก็บัดกรีนะครับ แล้วก็จะลากสายสีแดงๆตรงนี้นะครับ จากขาที่2เนี่ย1 2นี้นะครับ ลากมา ต่อเข้าที่ขารีเลย์ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็เวลาใช้งานแล้วก็ มันจะมีซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับรองรับอยู่นะครับ รองรับอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปควบคุม โดยจะใช้ตัว MCU ตัวนี้นะครับ ควบคุมอีกทีนึงนะครับ เวลาใช้งานก็เอาไปเสียบ เข้าตรงนี้แล้วก็ แค่นี้นะครับ ก็ขันน็อต4ตัว นะครับ จบ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ ว่า จะใช้งานยังไงนะครับ ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใช้งานก็เหมือนกัน แต่ว่า บอร์ดนี้มันจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ ก็เอาไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไร จะมีก็มีแค่ปรับสวิตช์แล้วก็ปรับ volume ตัวนี้นิดหน่อย แต่ว่าผมก็ปรับไว้ให้แล้วนะครับ ก็ท่านที่เอาไปใช้ก็เอาไปใช้งานได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อวงจรแล้วก็เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับผมก็ นี่นะครับวิธีการต่อ สองขั้วนี้นะครับ จะเป็นขั้วที่มาจาก แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ สองขั้วนี้นะครับที่เป็น สายสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสายสวิตช์ที่ต่อพ่วงมาจากสวิตช์ดิจิตอลตรงนี้นะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็วิธีการต่อนะครับกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ มันจะมีวิธีการต่อสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราก็เอาสาย2ขั้ว2สายเนี่ยไปบัดกรีเข้ากับขั้วของสวิตช์เลยนะครับ แล้วก็เอามาต่อที่2ขั้วนี้นะครับ ส่วน2ขั้วนี้เป็นขั้วที่เป็นไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นไฟออกจากอินเวอร์เตอร์220 โวลต์นะครับ เข้ามาตรงนี้เพื่อมาเช็คนะครับ แล้วก็บอร์ดนี้ผมจะตั้งเป็น เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ จะเป็นการควบคุมสวิตช์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นการ สั่งให้อินเวอร์เตอร์เปิดนะครับ หลังจากที่แบตเตอรี่กลับมาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด มาให้ดูนะครับ ตรงจุดนี้อันตรายนะครับ ขอเตือนไว้ก่อน ห้ามเอามือไปโดนนะครับ จะเปิด ผมจะลองเอา switching นะครับทำจำลองเป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ผมเปิดขึ้นมาแล้ว บอร์ดนี้นะครับ ก็จะเป็น ผมจะตั้งต่ำตัดไว้ที่ 22 โวลต์นะครับ ตอนนี้มันสั่งเปิดแล้ว เพราะว่า เมื่อกี้ เปิดไฟเข้ามา แล้วระดับปกติ ระดับไฟมันมาที่ 24 โวลต์นะครับ มันก็เลยสั่งเปิด สังเกตนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นสีแดงตัวนี้นะครับ มันจะติดขึ้นมา ให้มันรู้ว่าอินเวอร์เตอร์เปิดแล้วนะครับ มันก็จะหยุดการทำงาน แต่ถ้าอินเวอร์เตอร์มันยังไม่เปิดเนี่ย มันจะสั่งซ้ำนะครับ ทีนี้ผมจะจำลองว่า แบตเตอรี่มันต่ำนะครับ ในการลดไฟลง เมื่อต่ำกว่า 22 โวลต์มันจะตัดนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะตัด นี่นะครับ มันก็จะตัดอินเวอร์เตอร์ออกไปแล้วนะครับ เมื่อ มันตัดแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่ เมื่อเรากลับมาชาร์จแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่กลับมาในระดับที่ 24 โวลต์ปกติเนี่ย มันก็จะสั่งเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ผมปรับขึ้นมานะครับ นี่นะครับ บอร์ดทำงานแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะสั่งเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็หลักการการทำงานก็เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ก็ผมก็สาธิตวิธีการใช้งาน ให้ดูแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ในเว็บไซต์ของ Lazada แอปของ Lazada นะครับ ผมก็มีลงเป็นร้านค้าเอาไว้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวลิงก์ของสินค้านะครับผม วันนี้ผมก็ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ